ณกระท่อมหลังหนึ่ง สองตายายมีลูกชายคนหนึ่งอายุสิบขวบชื่อว่าไพร เป็นเด็กฉลาดปัญญาดี ต่อมา แม่เสียชีวิตอย่างกระทันหัน พ่อลูกจึงพากันออกเดินทางเพื่อหาขอทานเลี้ยงชีพ ขณะเดินทางไปกลางป่าก็รู้สึกเหน็ดเหนื่อย จึงได้พาลูกน้อยนอนพักผ่อน ได้มีลิงใหญ่ตัวหนึ่งเข้ามาอุ้มเอาเด็กน้อยนี้ไป เด็กน้อยร้องไห้หาพ่อแต่ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร เพราะลิงได้พาเขาเข้าไปอยู่ในถ้ำในป่าลึก และลิงได้เลี้ยงดูเขาเป็นอย่างดีเหมือนลูก ขโมยเสื้อผ้ามาให้ใส่ หาอาหารมาให้กิน ฝึกให้คล่องแคล่วว่องไวเหมือนลิง จนเจ้าไพรอายุได้สิบเก้าปี โตเป็นหนุ่มเต็มที ส่วนพ่อของเจ้าไพรนั้น ก็ได้หาขอทานและตามหาลูกชายต่อไป อยู่มาวันหนึ่ง เจ้าเมืองโกสัมพี ให้ทหารออกประกาศหาบุคคล ผู้ที่มีความสามารถขี่ม้าอัฐจักรได้ เพราะม้าตัวนี้เป็นม้าพยศ ใครก็ขี่ไม่ได้ นอกจากลูกสาวของเจ้าเมืองเพียงคนเดียว ถ้าใครสามารถขี่ได้ เจ้าเมืองก็จะยกลูกสาวให้ทันที ข่าวนี้แพร่สะพัดไปทั่วเมืองโกสัมพี บรรดาชายหนุ่มทั้งหลายต่างก็มาประลองขี่ม้ากันมากมาย ต่างก็ได้ถูกม้าถีบเตะบาดเจ็บไปตามๆกัน และได้มีชายหนุ่มเสื้อขาดผมยาวรุงรัง เนื้อตัวสกปรก เดินตามหลังลิงเข้าไปกราบเจ้าเมือง เจ้าเมืองและนางประทุมทองเห็น จึงบอกว่าน่ารังเกียจ จึงได้สั่งให้ทหารเข้าไปจับตัวเจ้าไพรและลิงออกไปจากที่ประลอง เจ้าไพรได้ขอร้องว่า ขอให้ข้าอาสาขี่ม้าเถอะ เจ้าเมืองและนางประทุมทองไม่เชื่อ จึงสั่งให้ทหารจับเจ้าไพรพร้อมกับลิงขังไว้ในคุก พวกทหารได้รักษาความปลอดภัยอย่างเข้มแข็ง พอตกกลางคืน ลิงก็พาเจ้าไพรหนีออกไปจากที่คุมขัง และได้นำม้าไปด้วย รุ่งเช้าต่อมา พวกทหารก็ไม่เห็นเจ้าไพรและลิง และม้าก็หายไปด้วยจึงได้เกิดความโกลาหลขึ้น นางประทุมทองเสียใจที่หมาหายไป จึงได้ล้มป่วยลงทันที นางคิดถึงหมามากจนไม่ยอมกินข้าวปลาอาหาร เจ้าเมืองจึงสั่งทหารให้ออกตามล่าและนำม้าคืนมาให้ได้ แต่ก็ต้องผิดหวังกลับมา เจ้าเมืองจึงให้อำมาตย์ออกเป่าประกาศว่า ใครที่สามารถจับเจ้าหนุ่มผมยาวและลิงได้ จะยกลูกสาวให้ทันที เมื่อเจ้าไพรทราบข่าวนี้ ด้วยความตกใจ ก็ได้พากันคิดหนัก จึงได้ทำให้ลิงล้มป่วยลงจนถึงแก่ความตาย โดยก่อนตายลิงได้มอบแก้วตาให้เจ้าไพรเพื่อป้องกันอันตราย เมื่อเขาจัดงานศพลิงแล้ว ก็ได้ขึ้นขี่ม้าวิ่งตรงสู่หมู่บ้านเพื่อตัดผมและเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ แล้วควบม้าสู่เมืองโกสัมพี ก่อนจะเข้าเมืองนั้น เขาได้นอนพักผ่อนอยู่ใต้ต้นโพเพื่อที่จะให้มีแรงเดินทางต่อ ขณะที่เจ้าไพรนอนหลับอยู่นั้น ได้มีชายชราคนหนึ่งเดินผ่านมา เขาก็อยากได้ม้าไปถวายเจ้าเมือง ชายชราจึงคิดขโมยม้าเพื่อที่จะไปรับรางวัล พอชายแก่เดินเข้าไปใกล้ม้า ม้าก็แผดเสียงร้องขึ้นทันที จึงทำให้เจ้าไพรสะดุ้งตื่น และเห็นชายชราจับเชือกม้า เจ้าไพรจึงตะโกนขึ้นว่า ไอ้แก่ แกเป็นใครมาจากไหนอวดดีอย่างไรจึงจะมารักหมาข้า ไม่กลัวตายหรืออย่างไร ชายแก่ก็ได้พูดไปว่า ข้าเป็นคนยากจน อยากจะได้รางวัล จึงจะนำม้าไปให้แก่เจ้าเมือง เพื่อจะได้หายทุกข์เสียที ถ้าไม่ได้ม้าก็ไม่เป็นไร ว่าแต่เจ้าหนุ่ม เจ้าชื่ออะไรหรือ ชายแก่ถามอย่างสงสัย ชายหนุ่มตอบไปอย่างอหังกาว่า ข้าชื่อไพร มีปัญหาอะไรไหม พอสิ้นคำตอบนั้น ชายแก่ก็น้ำตาร่วงลงทันที เมื่อเจ้าไพรเห็นเช่นนั้น ก็ได้คิดในใจว่า หรือนี่จะเป็นพ่อของเรา ชายแก่จึงเล่าความหลังให้ฟัง เมื่อเจ้าไพรได้ฟังเรื่องราวที่ชายแก่เล่า จึงได้รู้ว่า ชายแก่คนนี้คือพ่อของตนจริงๆ ไพรเข้าสวมกอดพ่อทันที เขาเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ ที่ได้เห็นพ่อบังเกิดเกล้าอีกครั้ง เจ้าไพรให้พ่อขึ้นขี่ม้า เขาเองเป็นคนจูงม้าเข้าเมือง ประชาชนในเมืองต่างก็มามุงดูกันเป็นแถว เขาเอาม้าไปถวายเจ้าเมือง พวกเสนาอำมาตย์ต่างก็ดีใจ เจ้าเมืองจึงได้ถามว่า ชายขอทานกับลิงไปไหน เจ้าไพรจึงตอบไปว่า ข้าพเจ้าได้ฆ่าเขาตายเสียแล้ว เจ้าเมืองและนางประทุมทองดีใจเป็นอย่างยิ่ง จึงได้จัดอภิเษกสมรสให้เจ้าไพรกับนางประทุมทองอย่างสมเกียรติ เจ้าไพรกับพ่อนั้นก็ได้มีความสุขสบายอยู่ในเมืองโกสัมพีต่อไป ก็จบลงไปแล้วนะครับกับเรื่องชายขอทาน เป็นนิทานประเภทจักรๆ วงศ์ๆในวันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางกระผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ